อ่า
ผู้โดยสารทุกท่านโปรดให้ความสนใจชมภาพยนตร์ชุดนี้ด้วยครับ และเราขอแจ้งให้ท่านทราบว่าสายการบินแอม
คุณภาพ
ชนะทูไป
มีเส้นคุณภาพ
โอ้รีบไปให้รีบไปรีบไป
ต้องไปเท่าไหร่นะยี่สิบใช่ไหม มันขึ้นว่าอะไรวะ
ฮะ
ขึ้นว่าอะไรวะ
ขึ้นว่า
คงไม่ได้พังถ้าพังต้องมีสีแดงอยู่ปะพังนะ
กูกำลังเสด็จเข้าด่วน
ชัดเลย แม่งนิ่งจัดอ่ะ
โดนเล่นแล้วครับ ตรงอื่นน่าจะมีนะ
มีอันเดียว
รอ
ลิฟต์เขามีอันเดียวอยู่แล้ว Out of service
Out of service เจ๋ง <laughs> ลงมาได้ไงวะ นี่ถึงสถานีใกล้บ้านแอร์ดีแล้ว แต่ กระเป๋าสี่ใบ เจอกับบันได โอ้ ถึงพื้นไปขนต่อกัน โอ้ my god ว้าว
โอ้ยโดนไม่ไหวเชี่ยมือแข็งแล้วเนี่ย เอางี้เราเดินมาได้เท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่ถึงครึ่ง
จริงอ่ะ
โอ้ยเย็น
โย่
เดินไปแล้วไปเดินไป
ถึงบ้านพักแรกแล้วครับ โคตรเหนื่อย นี่พาทัวร์บ้าน อันนี้ก็ห้องนี้ก็ แนวห้องเก็บของ ก็มีเครื่องซักผ้า แล้วก็มีอะไรไม่รู้ข้างบน น่ากลัวจัด โอ้ยชิต ก็ อันนี้ก่อนขึ้นนะครับก็ต้องเดินผ่าน บันไดห้องแห่งความลับ ก็ โอ้นอกบ้านอะ
อ่ะกูรู้คุยกับแพรวาไอ้สัส
ฝนกำลังตกเฮ้ย คุยกับคนดูครับผม วอลเกอร์
อ๋อไอ้เหี้ยกูอยู่ในนี้ด้วย
<laughs> อ๋อนี่ กิน tap water นะครับ
กล้าล้างหน้า
เดี๋ยวกำลังจะออกจากบ้านครับ
ฮะ
คุยกับคนดูคุยกับคนดู
มันเป็นผ้าเช็ดหน้าเปล่าวะข้างล่าง
ไม่มีนะ
มันเป็นผ้าเช็ด ตัวสองอันเป็นผ้าเช็ดตัวเป็นผ้าเช็ดหน้า
ครับเจอกันเดี๋ยวเตรียมตัวออกจากบ้านก่อน ไปซื้อของ ใกล้พร้อมออกแล้วครับ นี่ เหมือนใส่เสื้อแบบกันฝนธรรมดาแต่ข้างในมีรองจอนอยู่สามตัว
โคตรโคตรบ้าไอ้เหี้ย
หนึ่งอันนี้หนึ่งสอง ข้างในมีเสื้อยืดอีก
แม่งใส่ตัวพองหมดแล้วไอ้เหี้ย เอาแมสป่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เอาก็ไม่เอา โอ้โห
คือในคลิปแม่งในคลิปน่าจะได้ยินแต่เสียงแบบเสียงซีดซีดอันนี้คือแบบน้ำมูกไหลเย็นหนาวเกินนะฮะ โอ้ my god ครับออกมาข้างนอกแล้วครับ ถึงกับต้องใส่หน้ากาก เพื่ออะไรนะ
อากาศมันจะได้หมุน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 อยู่ในนี้ไงความร้อนความร้อนที่มาจากปอดอ่ะ
อยู่ในป่ะ อ๋อความร้อนจะได้หมุนเวียนอยู่ข้างใน อ่า มีความแบบ efficient ในการ ใช้ความร้อนจากร่างกายนะฮะ
หรือว่าเก็บไว้ในรูทบ็อกซ์ดีวะ
เก็บไว้ในรูปบล็อกก็ได้
ไม่ต้องกลัวหายด้วย
เออ
มีเพิ่มมาเอาไปเลย
บรรยากาศแบบ เหมือนกูอยู่ในอาอาแคมอะ แบท แบทแมนอะไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์อะ แม่งโคตรอึมครึมอะ แล้วกำลังอินเลยครับบนเครื่องดูโจ๊กเกอร์ด้วย
หรือว่าเอาไปก็ได้
ไว้ตัวเองแล้วกัน เออ
ผมเก็บใส่กระเป๋าไม่หาย
อ่า let's go ยังไม่รู้เลยนะว่า จะเดินไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไหน <laughs> แล้วมันปิดกี่โมง
นั่นแหละครับความสนุกของวันนี้
แม่งมีแต่คอนเทนต์เนี่ยโอ้โห แล้วฝนตกด้วยไง
อ้าวตกอีกแล้วเหรอ
นี่ไง ตกอยู่เนี่ย
มันหยุดไปแล้วไม่เหรอ
กลับมันกลับมาแล้ว
work มากไอ้สัส
โอ้โห
รอดไหมเนี่ยโดมมึงมึงกับกูยังไม่แข่งตายอยู่ข้างนอกฮะ
ดูสภาพ ไม่ใส่ดีกว่าตลก โอ้โห ลม ลมบวกกับฝนบวกกับหนาว
สิบเจ็ดนาทีไปกลับก็สามสิบห้านาที รอดใช่ไหมวะไอ้ที่เอาตรงๆเลยนะมันได้ใช่ไหมวะ
<laughs>
เราควรออกมาใช่ไหมวะ
มันชุ่มเหมือนกันนะ
ยังทันนะ
กลับตัวนี้ยังทันนะ
กลับมานี้ยังทันนะ มึงว่าไง เดี๋ยวมันก็หยุดนะ
กูว่าเดี๋ยวมันจะไม่หยุดว่ะ
มันเหมือนแรงขึ้นวะ
พรุ่งนี้ไหม ไป <laughs> กลับดีกว่ากลัวไม่ใช่แล้วโอ้โห my god
โอ้ สัตว์ เพิ่งใช้เอง ถึงไหมเนี่ย
ดูอุปสรรค ต้องไปหยิบมาเพื่อสังคมไหมเนี่ย ทิ้งเพื่อสังคม
ใช้ต่อได้เพื่อนไม่เป็นไร
โอ้โหใช้ต่อกูเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอะ
เออพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเว้ยตกหนักแปลกๆแม่งเย็นตีนน่าดูเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ไอ้โดนระวังพื้นเน่า
โอ้โห หนาวจัด
หนาวมากเย็น ยังไงต้องใส่ถุงมือต้องซื้อถุงมือว่ะ ถุงมือแม่งลำบากกับชีวิตเกินว่ะ ถึงแล้วหรอ
ถึงแล้วโอเค สุดวันนี้บล็อกบล็อกมันมีอะไรบ้างวะ
มีการเดินทางไง
เป็นโคตรสาหัสอะ
แม่งมีแต่เดินผิดเดินผิด
โอเค
ก่อน
อ๋อ
อ่า กูกลับมาแล้ว ไปเนี่ย ออกไปให้รองเท้าสกปรกเล่นๆ
ครับผม ออกไปตากฝนเล่นเฉย
เปิดไม่เปิดไม่ได้วะ
What? ตอนแรกมึงเปิดได้ไงวะ
มือกูจะแข็งแล้วอะ
เออ ลุ้นนะเนี่ยเปิดประตูยังลุ้นเลย โอเค ถึงบ้านแล้วเร็วเหมือนแบบยังไม่ได้ออกไปเลย เชี่ย เอาไปตากฝนเล่นให้ป่วยเล่น
ยังไม่โดนเลยไม่เป็นไรใส่หมวกใส่อะไร
อ๋อ
ไดโจบุไดโจบุ
เดี๋ยวจะบูเดสกา What does it mean bro? โอเค บ๊ายบาย จบ vlog ดีกว่า ฮันแน่ปิดกล้องด้วยไอ้เหี้ยยูทูบเบอร์